ข้างหน้าน่าจะรถอุบัติเหตุเปล่า เปิด จอสร้อยฟังหน่อยสิ หนึ่งสี่สี่เก้าร้อย แทบไม่มีเลยวิทยุสมัครเล่นเงียบเชียบ
แล้วกลับมาแล้ว ถูกต้อง ผมก็รีบส่งสลับแก๊ปไปเลยไง รีบไปเอาเลย สายเล็กหนูมันกัดขาดนะครับสายใหญ่ ภาพเลยนั่นแหละมันต้องสั่งเนาะเผื่อไม่มีไง มีแล้วก็โอเคไวแป๊บเดียว ภาพเลยบางเอก ถึงแยกมิทีนยัง ดูแล้วเลยแยกนิจีนไปยัง ยังไม่ขึ้นสะพานสูงอีกเหรอ โอ้รถร่วมรถร่วมไปไป รถมันหลายถูกต้อง มีมีอะไรก็เปิดนะ แล้วแต่สะดวกครับ
คุณตะแก้ว โอ้พื้นที่เนี่ย พื้นที่ เทศอะไรรับผิดชอบ <laughs> เออ รีบล้างนะไม่งั้นมันติดนาน อยู่ตั้งหลายที่ไม่ทำนะ แหมมาเล่นนวลรถเราทั้งนั้น
เส้นนี้ติดจริงๆ ปัญหาจราจรดินแดง ดาวคะนองแจ้งวัฒนะ พระรามเก้า โอ้โห เป็นอะไรที่ติดมากๆ ทางด่วนประเทศไทยไหนบอกว่าทางด่วนมันด่วน มันด่วนตรงไหน อยากจะรู้
ดีเลยนะ
ครับครับรับทราบเลยเดี๋ยวเราจะออกไปครับป๋า เดี๋ยวผมขออนุญาต standby ก่อนนะครับเดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนออกไปร้านก่อนครับ
อ่าครับผมไปถึงที่ร้านแล้วลองเปรียบเทียบดู อยู่จุดหมายเดิมหมุดเดิมของผมนี่แหละจะลองดูที่ว่าที่ร้านกับที่บ้านเป็นยังไงอ่ะนี่ก็ดูไฟ ที เจ เจ เรซิโร่ ดับเบิลยู อาร์ อันนี้ได้สัก เอาขอให้ได้หมันหมานวันนี้ ลูกค้าเข้า อย่าได้ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมาครับ
ครับ โซนที่บ้านชายฝั่ง เป็นที่ไร
ฟังดูแล้วไม่แตกต่างครับไม่แตกต่าง
โอ้ไม่แตกต่างเลย ดังเท่ากัน แต่เราฟังชัด
ถูกครับ ดังกระหึ่มเลยอ่ะ
ครับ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 เพื่อการไปก่อนครับ
อ้าวครับครับเรซิโร่ ที่ก็ดูไป ที เจ เจ เรซิโร่เดี๋ยวเอาเต็มที่หมายแล้วครับ ทางสายขึ้นมาไปลงที่ร้านเอา หมานหมานหมานวันนี้ ขายดีขายดีขายขายเงินทองไหลมาเทมาเอาครับเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสามครับเจ็ดซิโร่ ดับเบิลยู อาร์ คิว ยู ครับจะจัดไปครับ
กูเบอร์เปล่าวะ กูเบอร์ไอ้กูเบอร์ รถไฟฟ้ากูเบอร์ อูเบอร์ไฟฟ้าอูเบอร์ เป็นอูเบอร์
เครื่องเราใช้ไม่ได้หรือว่ายังไง
เจ๊ครับ ตอบครับ ส่งถึงใช่ไหม
อูเบอร์
ถึงทำไมจะไม่ถึงผมไปปิดแก๊สอุ่น อุ่นกับข้าวไว้อยู่ เดินเอาไปปิดแก๊ส
อูเบอร์
ตู้เย็นก็ทำหรือเปล่าเอาเปล่า
อูเบอร์
เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังวอร์มเครื่องอยู่ก็เขา